เมื่อความกลัวกลายเป็นม่านบดบัง การตรวจรักษาที่เรียบง่าย อาจกลายเป็นสมรภูมิทางอารมณ์สำหรับผู้ป่วยบางราย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าเกินจริง แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เราในฐานะแพทย์มากประสบการณ์ ต้องเผชิญอยู่บ่อยครั้ง สถานการณ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ความประมาทธรรมดา แต่เป็นกำแพงที่เกิดจากความเข้าใจผิดที่ฝังลึก บ่อยครั้งที่มันถูกจัดเป็นโรคกลัวเฉพาะเจาะจง อย่างโรคกลัวแพทย์ โรคกลัวเข็ม หรือแม้แต่ความวิตกกังวลด้านสุขภาพ และนี่คือการสำรวจเข้าไปในโลกอันซับซ้อนของผู้ป่วยกลุ่มนี้ พร้อมแนวทางที่เราจะทลายกำแพงแห่งความกลัวนั้นลงได้อย่างไร ในฐานะผู้รักษา ความกลัวแพทย์ หรือที่เรียกว่า iatrophobia คือความกลัวอย่างไร้เหตุผล เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแพทย์หรือสถานพยาบาล ผู้ป่วยกลุ่มนี้มักเชื่อผิดๆว่าแพทย์จะนำพาความเจ็บปวด หรือข่าวร้ายมาให้ พวกเขาอาจหลีกเลี่ยงการไปพบแพทย์ แม้จะมีอาการป่วยรุนแรง จนบางครั้งอาการทรุดหนักจนต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล ความกลัวนี้ไม่ต่างจากโรคกลัวเข็ม หรือ trypanophobia ซึ่งเป็นความกลัวที่พบบ่อย และทำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการฉีดยา หรือเจาะเลือดอย่างรุนแรง เพียงแค่เห็นเข็มก็สามารถกระตุ้นความวิตกกังวลให้พุ่งสูงได้ทันที หรือโรคกลัวการทำฟัน dental phobia ที่ผู้ป่วยอาจมีอาการตัวสั่น หรือนอนไม่หลับก่อนถึงเวลานัดทันตแพทย์ ซึ่งบ่อยครั้งมาจากประสบการณ์เลวร้ายในอดีตทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าการทำฟันจะต้องเจ็บปวดเสมอ แต่บางครั้งความกลัวนั้นมาในรูปแบบที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่น ภาวะวิตกกังวลด้านสุขภาพ หรือ illness anxiety disorder หรือ health anxiety ที่ผู้ป่วยเชื่อว่าตนเองกำลังป่วยเป็นโรคร้ายแรง ทั้งที่ผลตรวจทางการแพทย์ปกติทุกอย่าง พวกเขามักตีความอาการทางกายเล็กน้อย เช่น ปวดศีรษะหรืออ่อนเพลีย ว่าเป็นสัญญาณของโรคคุกคามชีวิต ความกังวลนี้อาจนำไปสู่การหลีกเลี่ยงการพบแพทย์เพราะกลัวการวินิจฉัย หรือบางรายอาจไปพบแพทย์ซ้ำๆเพื่อขอคำยืนยัน ความเข้าใจผิดเหล่านี้มักมีที่มาจากประสบการณ์ในอดีต เช่น การได้รับการรักษาที่เจ็บปวด หรือการรับข่าวสารที่บิดเบือน ซึ่งล้วนสร้างภาพลบเกี่ยวกับการแพทย์ขึ้นในใจ ผู้ป่วยจะรู้สึกว่าควบคุมความกลัวนี้ไม่ได้ แม้จะรู้ว่ามันไม่มีเหตุผลก็ตาม แนวทางในการจัดการกับความเข้าใจผิดและความกลัวเหล่านี้ ต้องอาศัยการผสมผสานองค์ความรู้ทางการแพทย์และจิตวิทยา การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้ป่วยจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญ การรับฟังอย่างตั้งใจและไม่ตัดสินคือหัวใจ การให้ผู้ป่วยได้เล่าความกลัวและความกังวลของตนเองอย่างเต็มที่ โดยไม่ขัดจังหวะเป็นสิ่งจำเป็น สิ่งสำคัญคือการยอมรับว่าความกลัวนั้นเป็นเรื่องจริงสำหรับพวกเขา แม้ในมุมมองทางการแพทย์ เราจะมองว่าไม่เป็นอันตราย การหลีกเลี่ยงถ้อยคำที่ลดทอนความรู้สึกเช่น คุณไม่เป็นไร อาจทำให้ผู้ป่วยยิ่งรู้สึกไม่ได้รับการเข้าใจ ควรกล่าวในลักษณะที่ยอมรับความกังวลของพวกเขา เช่น เป็นที่ชัดเจนว่าคุณกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ เรามีวิธีช่วยได้ นอกจากนี้ การให้ข้อมูลที่ถูกต้องและจำกัดเป็นสิ่งสำคัญ ความกลัวมักเกิดจากความไม่รู้ การอธิบายขั้นตอนการรักษาอย่างละเอียด ชัดเจน รวมถึงความรู้สึกที่ผู้ป่วยอาจพบเจอในแต่ละขั้นตอน จะช่วยลดความไม่แน่นอนและความวิตกกังวลได้มาก การแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการหาข้อมูลทางการแพทย์จากอินเทอร์เน็ตมากเกินไป ก็เป็นสิ่งที่เราควรทำ เพราะบ่อยครั้งที่ข้อมูลเหล่านั้น ยิ่งเพิ่มความวิตกกังวลและสร้างความเข้าใจผิด แต่สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในการแก้ไขความเข้าใจผิด และความกลัวเหล่านี้คือการบำบัดทางความคิดและพฤติกรรม หรือ ซี บี ที ซี บี ที ช่วยให้ผู้ป่วยยนะและท้าทายความคิดและความเชื่อที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง เช่น ถ้าไปหาหมอต้องโดนฉีดยาเจ็บๆแน่ และส่วนหนึ่งของ ซี บี ที ที่มีประสิทธิภาพสูงคือ exposure therapy หรือการเผชิญหน้า เทคนิคนี้ให้ผู้ป่วยค่อยๆ เผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวทีละน้อยอย่างเป็นขั้นตอนและภายใต้การดูแล เพื่อให้ผู้ป่วยเรียนรู้ว่าความกลัวจะลดลงได้เองตามธรรมชาติ และสิ่งนั้นไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด ลองนึกภาพผู้ป่วยที่กลัวเข็มอย่างรุนแรง การบำบัดอาจเริ่มต้นจากการให้ดูภาพเข็ม จากนั้นค่อยๆ ดูวิดีโอการฉีดยา และจึงให้จับเข็มฉีดยาที่สะอาด ไม่มีเข็ม ก่อนจะไปถึงการฉีดยาจริง สำหรับผู้ป่วยที่กลัวสถานพยาบาล การเริ่มต้นก็อาจเป็นการขับรถผ่านโรงพยาบาล เข้าไปนั่งรอในห้องรอตรวจโดยไม่มีการนัดหมาย หรือเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล เพื่อให้คุ้นชินกับสภาพแวดล้อม การเผชิญหน้าอย่างเป็นระบบนี้ จะค่อยๆ ลดปฏิกิริยาความกลัวลงได้ ในกรณีที่ความกลัวรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต หรือเป็นอุปสรรคต่อการเข้ารับการรักษา อาจพิจารณาใช้ยาคลายความกังวลในกลุ่มเบนโซไดอะซิพีน ในระยะสั้น เพื่อลดอาการตื่นตระหนกเฉียบพลัน รวมถึงยาต้านเศร้ากลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ หรือ เอส เอ็น อาร์ ไอ ก็มีประสิทธิภาพในการรักษาโรควิตกกังวลในระยะยาว อย่างไรก็ตาม การใช้ยาเพียงเป็นเครื่องมือช่วยบรรเทาอาการ แต่การแก้ไขความเข้าใจผิดและพฤติกรรมที่ฝังลึก ต้องอาศัยการทำจิตบำบัดควบคู่กันไปเสมอ ระหว่างการรักษา เทคนิคเสริมก็มีบทบาทสำคัญ การสอนให้ผู้ป่วยฝึกหายใจลึกๆ และผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ช่วยควบคุมอาการทางกายเมื่อรู้สึกวิตกกังวลได้ การเบี่ยงเบนความสนใจระหว่างรอหรือระหว่างทำหัตถการเบาๆ เช่นการฟังเพลงหรือดูวิดีโอก็ช่วยลดความกลัวได้ การอนุญาตให้ผู้ป่วยพาเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่ไว้ใจมาด้วยก็เป็นการให้กำลังใจ และสนับสนุนทางอารมณ์ที่ดี และสำหรับผู้ป่วยที่มีความกลัวรุนแรงมาก การส่งต่อจิตแพทย์ จิตวิทยา หรือคลินิกเฉพาะทางที่ให้บริการการทำหัตถการภายใต้การให้ยาคลายความกังวล หรือการดมยาสลบก็เป็นอีกทางเลือกที่เหมาะสม การจัดการกับผู้ป่วยที่กลัวแพทย์อย่างรุนแรง ไม่ใช่แค่รักษาอาการทางกาย แต่คือการก้าวข้ามกำแพงแห่งความเข้าใจผิดที่อยู่ในใจผู้ป่วย โดยหลักฐานเชิงประจักษ์ ทั้งการสร้างสัมพันธภาพที่แข็งแรง การสื่อสารอย่างเข้าใจ การใช้การบำบัดทางความคิดและพฤติกรรม และการพิจารณาใช้ยาอย่างเหมาะสม แพทย์ก็สามารถช่วยให้ผู้ป่วยเหล่านี้ ก้าวข้ามความกลัว รับการรักษาที่จำเป็น และกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ในที่สุด ความสำเร็จนี้คือรางวัลอันล้ำค่า ที่สะท้อนถึงบทบาทของแพทย์ ผู้เปี่ยมด้วยทั้งความรู้และหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์